สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด น้องเรซซิ่งเล่าทุกเรื่องให้ฟังหลังไปเจอป้าเบนซ์ แพทหลอกถามว่าเจอผู้หญิงไหม น่ารักน่าหยิกจริงๆกับเรซซิ่ง ลูกชายสุดหล่อหัวแก้วหัวแหวนของแพท ณปภากับเบนซ์เรซซิ่ง ที่ยิ่งโตก็ยิ่งหล่อ แถมตอนนี้ก็เริ่มพูดเก่งขึ้นแล้ว โดยล่าสุดน้องเรซซิ่งได้ไปเจอกับป๊าเบนซ์แล้วกลับมาเล่าให้แม่แพทฟังอย่างน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ โดยสองแม่ลูกได้ถามไถ่กัน โดยแพทถามว่าวันนี้ไปเจอใครมาครับ เรซซิ่งตอบว่าป๊าม้าหมุน แพทยังถามต่ออีกว่า แล้วเจอใครอีกนอกจากป๊า คุณย่า แล้วเจอเพื่อนป๊าไหม เรซซิ่งบอกว่าเจอ แพทจึงหลอกถามว่ามีผู้หญิงไหม เรซซิ่งบอกว่าไม่มี คำตอบสุดท้ายทำเอาแพทถึงกับร้องลั่นว่าโอ้ออกมาเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ